สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ ielts Band หก นะคะ ยื่นคณะอะไรได้บ้างต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าได้ หก ขึ้นไปเนี่ยก็ยื่นได้หลายคณะในประเทศไทยเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นคณะออกแบบสถาปัตย์อินเตอร์ของจุฬาก็ยื่นได้นะคะ หรือว่าเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาก็ยื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยลองเช็คข้อมูลของแต่ละคณะที่เราต้องการสมัครให้ดีนะคะ ว่าเขาเนี่ย require เท่าไหร่ เราจะได้มีเป้าหมายแล้วก็ทำคะแนนให้ได้ตามนั้นเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว ielts กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี สาม แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่สามนะคะเหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวัน แล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะ ติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ